สำหรับแพทเทิร์นลายลูกไม้ลายถัดไปนะจ๊ะที่พี่อ้อจะสาธิตให้พวกเราพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะของลายก็จะเป็นลูกไม้เล็กๆเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ ลายนี้ถักง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านก็สามารถถักตามได้สบายๆนะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะพี่น้องท่านใดดูไม่ทันก็รบกวนกดหยุดก่อนแล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อจะใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะจ๊ะพี่อ้อก็จะใช้ไหม Summer Soft ตัวนี้นะเป็นสีชมพูขนาดเส้น 20 เป็นอะคริลิก 100% จริงๆแล้วก็จะเป็นเบอร์เดียวกับ ตัวอย่างนะแพทเทิร์นตัวอย่างสีเหลืองตัวนี้นะแล้วก็เข็มโครเชต์ที่พี่อ้อเลือกใช้ อยู่ที่ 1.0 มิลทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของพี่ๆน้องๆเองนะก็ลองปรับเข็มโครเชต์ให้เหมาะสมกับ ประเภท และชนิดของไหมที่เราใช้ในการถักชิ้นงานกันนะ สำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะหลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะที่สำคัญเลยนะจ๊ะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะพี่อ้อก็จะเริ่มต้นโดยการถักเป็นโซ่นะส่วนความยาวของจำนวนโซ่นั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของพี่ๆน้องๆเองนะสามารถกำหนดได้ตามความเหมาะสม ในส่วนของการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อจะถักความยาวของโซ่อยู่ที่ประมาณ42โซ่นะ ได้จำนวนโซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะต่อไปเราจะมาเริ่มขึ้นแถวแรกกัน พี่อ้อจะนับโซ่ข้ามมา1หลักแล้วก็ในหลักที่2หรือว่าหลักถัดไปเราก็จะถัก single crochet หรือว่าควักธรรมดานั่นเอง สำหรับแถวนี้นะเราจะถัก single crochet ตลอดทั้งแถวนะ เรามาขึ้นแถวถัดไปกัน แถวที่2โซ่1แล้วก็พลิกกลับมา ถัก single crochet หลักที่1หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4ต่อด้วยโซ่7นับโซ่นะจ๊ะ1 2 3ข้ามมา3หลัก ในหลักที่4เราจะเริ่มถัก single crochet นับหลักที่1นะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4อีก1หลักก็คือหลักที่5แบบนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่7นับโซ่ข้ามมา3หลัก1 2 3เริ่มถัก single crochet หรือว่าฟักธรรมดานั่นเองในหลักที่4แล้วก็นับต่อไปอีก4หลัก1 2 3 4ซึ่งเรานับรวมหลักแรกที่เราลงด้วยเราก็จะได้ทั้งหมด5หลักแถวที่2แถวนี้นะลักษณะของลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวนะจ๊ะ โซ่7 1 2 3ซิงเกิลลงในหลักที่4แล้วก็นับไปอีก4โซ่7ข้าม3หลัก1 2 3หลักที่4ถัก single crochet 1 2 3 4 5ในส่วนของการสาธิตพี่อ้อจะสาธิต4ลายแบบนี้นะจ๊ะแถวต่อไปเป็นแถวที่3โซ่1พลิกกลับมานะถัก single crochet ลงไป1 2 3 ก็คือถักให้หมดกับหลักที่เหลือนะ ไม่ต้องซีเรียสว่าในส่วนนี้จะเกินหรือว่า จะเกินไปหลัก2หลักก็ไม่เป็นไรนะ ในส่วนที่เราถัก single crochet ส่วนนี้อาจจะมีเกินบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าจะอยู่ด้านริมของชิ้นงานนะ ต่อด้วยโซ่4 1 2 3 4 นับโซ่ข้ามมา3หลัก 1 2 3เราจะถัก single crochet ลงในหลักกลางหรือหลักที่4นั่นเอง ต่อด้วยโซ่4แล้วก็ถัก single crochet ลงไป3หลัก หลักที่1หลักที่2หลักที่3 1 2 3 4 โซ่4ลายที่2ก็จะเหมือนลายแรกนะ1 2 3หลักที่4เราถัก single crochet ลงไปแบบนี้นะ แล้วก็1 2 3 4 โซ่4แล้วก็มาลงด้านนี้ถัก single crochet ลงไป3ครั้ง1 2 3 1 2 3 4นับโซ่มาหลักที่3หลักขอโทษจ้ะ พี่อ้อจะลืมอยู่เรื่อยต้องขอโทษพี่ๆน้องๆด้วยนะโซ่4แล้วนะจ๊ะ นับข้ามมา1 2 3เราจะถัก single crochet ลงในหลักกลางหรือหลักที่4นั่นเอง1 2 3 4แล้วก็ถัก single crochet ต่ออีก3หลัก1 2 3 1 2 3 4 1 2 3หลักที่4ถักซิงเกิลลงไป1 2 3 4แล้วก็ถัก single crochet ลงไป ตามหลักที่เหลือนะ2ในส่วนนี้ก็จะเหลืออยู่3หลัก แบบนี้นะจ๊ะ แถวถัดไปโซ่1เหมือนเดิมตอนที่เราขึ้นต้น ถัก single crochet ลงไป1 2 2ครั้ง1 2 3 4 5แล้วก็ถัก single crochet ลงในจุดกลางจุดนี้เลยนะ ได้แบบนี้แล้ว ถักโซ่5 1 2 3 4 5โซ่5แล้วพลิกกลับมา ลงในช่องนี้นะจ๊ะ ช่องเดียวกันเนี่ยถัก single crochet ออกมาแบบนี้ แล้วเราก็พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในวงกลมนี้นะจ๊ะทั้งหมด7ครั้งด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7ได้7แล้วครั้งที่8เราเลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ ก็จะได้วงกลมแบบนี้ ต่อด้วยโซ่5โซ่5เสร็จแล้ว1หลักตรงกลางตรงนี้เราเลื่อนห่วงออกมา แบบนี้เลยนะ แล้วก็ขึ้นลายถัดไป2 3 4 5ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ1ลาย เดี๋ยวเราดูลายถัดไปนะ โซ่5แล้วนะจ๊ะ เราก็ถัก single crochet ลง หลักตรงกลางนี้เลยนะ ต่อด้วยโซ่5พลิกกลับมา ในหลักเดิม single crochet ออกมา แล้วก็พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในวงกลมนี้นะทั้งหมด7ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 7ครั้งแล้วในส่วนของครั้งที่8เราจะเลื่อนห่วง ขอโทษจะหลุดบ่อยมากขอโทษนะ7ครั้งแล้วนะจ๊ะ ต่อไปครั้งที่8เนี่ยเราเลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่5ไป ที่หลักกลางนะหลักนี้นะหรือว่านับข้ามโซ่มา1หลัก เราเลื่อนห่วงออกมา แล้วก็ต่อด้วยโซ่5 เราก็จะได้ลายที่2โซ่5แล้วนะ ถัก single crochet ต่อด้วยโซ่5พลิกกลับมา แล้วก็ถัก single crochet ออกมา แบบนี้แล้วก็พลิกกลับอีกรอบหนึ่ง ถัก single crochet ลงในวงกลมตรงนี้นะทั้งหมด7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เลื่อนห่วง เลื่อนห่วงในวงกลมนี้นะ ต่อด้วยโซ่5นับโซ่ตรงนี้ข้าม1หลักมาหลักที่2หรือว่าหลักกลางนั่นเองเลื่อนห่วงออกมา ลายถัดไป1 2 3 4 5ลายนี้เป็นลายสุดท้ายนะจ๊ะที่พี่อ้อสาธิต ถัก single crochet ต่อด้วยโซ่5พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในหลักเดิมแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะ พลิกอีกครั้งหนึ่ง ถัก single crochet 7ครั้งลงในวงกลมนี้นะ2 3 4 5 6 7 7แล้วเลื่อนห่วง ก็คือครั้งที่8เราเลื่อนห่วงในวงกลมนั่นเอง1 2 3 4 5โซ่5เสร็จแล้วมาที่หลักนี้นะ ด้านริมของชิ้นงานเราก็ถัก single crochet ต่อไป จนจบหลักทั้งหมดที่เหลืออยู่นะ หลักสุดท้ายเราเลื่อนห่วงออกมาแบบนี้นะก็จบชิ้นงาน ลักษณะของลายที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ลายนี้ถักง่ายมากๆตามที่พี่อ้อแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ลายเขาก็จะออกมาค่อนข้างน่ารักด้วย ลายเล็กๆแต่ว่าน่ารักดีนะพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะลายนี้ถักไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาในการถักเร็วมากนำไปตกแต่งชิ้นงานต่างๆหรือว่าใครจะถักเป็นริมผ้าเช็ดหน้าริมปลอกหมอนเล็กๆก็ได้เหมือนกันนะหรือจะถักเพิ่มความยาวเหมือนต้นแบบที่พี่อ้อถักไว้แล้วก็นำไปตกแต่งคอเสื้อแขนเสื้อได้หมดนะจ๊ะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ พี่อ้อขอขอบคุณนะจ๊ะพี่ๆน้องๆทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆน้องๆหลายๆท่านกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะสวัสดีจ้า